บัดนี้ นะ โอว่าสงสารนา สงสารตาของเจ้า หัวอกลูกของเจ้า นะหลานของเจ้า นะพี่น้องเจ้า แสนเจ็บปวดเต็มที่ ยามเห็นรูปแม่ท้ายไว้คือเจ้าสียางมัง นะเมเลียนเวทสุวรรณเยียนะเบิงจังเนือง นะลูกของเจ้าหลานของเจ้า คิดขึ้นมาแล้ว กะเศร้า เงา หัวใจ น้ำตา ไหล ความหลังหลังตั้งแต่กี่ทวีเขาว่าทับถมนอเมนุ เมเลียนเอิง ตั้งแต่กี่ เมนั่นปีนกาเมแก้วผาสางอยู่กาทำกินถึงวันศีลวันพระบ่ละลังกะวังวิน บ่ จำเป็น เจ้าบ่ เจ้าบ่ เจ้า ดีหลาย กว่าค อีแม่ มีเงินแสนมีเงินหมื่นย้อนเจ้าเฮ็ดย้อนเจ้าสร้างทางมนเจ้าก้นตอง นะลูกของเจ้า หลานของเจ้า ขีดขึ้นมาเข้ารถเน่นจอก็น้ำตาลังกาลินน้องนะมองไปเห็นหอย บอนแม่ เคยทำไว้ นะมองเห็นซ้ายมองเห็นสอนมองเห็นศาสตร์มองเห็นมอน มองเห็นศาสตร์มองเห็นเสือ มองไปเห็นเสียผ้าตัวเราได้กะนุ่งสูงนะมือจังเนงเดินตามทางนอกคุงคงลงไปตรงกะใจลงเงียนะมองไปเห็นคันเท บอนแม่หังนั้นเคยปัน นะอาสจันโนใจโอ นายของตัวเป็นของ แม่เลี้ยงเอิญ แม่นสิกูกนอกกูกเอิน เอินได้กะบ่มัน แนง ขอ เชิญดวงวิญญาณให้ มา ก่อนเอินเอาเด้อ บัดนี้ขั้นอยากกินอยากทาน หาอีแม่เฮา ผู้ใดมีปัจจัยกับป้อนลงผ้าเข่าเด้อท่านให้แม่เฮา เพิ่นก็สิเอาไปจ้างขึ้นไปนั่งทึ่งสวรรค์เอาไปฟันเมืองนรกให้มนที่ทลายมางให้เพิ่นไปซื้อหม่องอยู่หม่องเศร้าเด้อลูกหลานเด้อ ขอ เชิญดวงวิญญาณให้ มา ก่อน ดวงวิญญาณคุณแม่ เลี้ยนเวสสุวรรณนี้ ละนาง มารับเอาส่วนกุศล มาแม่ มา อย่าชักช้า ให้เบา คุณของ ท่านทั้งงาน วันข่าวนั้นมี หมดเป็นของโปรดของคุณแม่ ลูกหลาน ได้จัดหา มีทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ได้น้อง มา เอาไว้แต่งกายา ส งาม นอนเมเลียนเวทสุวรรณเยนะขันเจ้ามา แต่ตั้งให้เจ้าอย่าขันปากกา เด้อ เม เลียน ขันเจ้ามาแต่ตั้งนั้นเจ้าอยากอ้างโอตา กัน อีแม่ ขันเจ้ามาแต่ถึงฟ้าอย่าหาไปเอง จะไม่
เอิ้นเอาดวงจิตวิญญาณอีแม่เฮาเด้อ
แม่เลี้ยงเอ้ยขันแม่มาแต่ที่ใต้อยากหาข้างพื้นแผ่นดินให้เจ้าบินบนฟ้าห่อลอยข้ามอากาศมือนี้ญาติพี่น้องทำบุญสร้างว่าสงหาเนียเจ้าอยู่ใส่กาตามทอนอย่ามัวงอนนึง เพลง อาหารของกินเพียงมากินข้าวเจ้าใบปาง เมเลียนเวทสุวรรณ ให้เจ้ามา โนกินข้าว นะกินสาเน กิน สาเด ให้มา คอยกินไป นอเรื่อยเรื่อยจนว่าเจ้าสิ้นเต็มนะขันแม่เข้มให้กินน้ำขันแม่จางให้เจ้าเกียรติ อีแม่เอ้ยเจ้าอย่าลืมนอมือ กินข้าวแล้ว นะอย่าเฝ้าไป แล้วล่ะนะรับเอาของกุศลนะน้ำลูกหลานเรียบร้อยแล้ว สิ่งได้เจ้าแล้ว จึงลาลาง นะวาง แล้วล่ะนะเอียนะแม่ นั่นแหละ